มาครับมาชม ขั้นตอน ทำสีนะครับ เก็บสี เก็บเรียบเก็บปะขุเก็บรั่วนะครับ ตะแกรงครับ แกรงขายังยึดยังดีสวยนะครับ แกะกรูเปลี่ยนใหม่ครับตัวนั้น เปลี่ยนแล้วก็ลงเกลียวนะครับช่างใหญ่นะครับ เราเชื่อมพัฒนาขึ้นมาเป็นเชื่อม มิกแล้วนะฮะ อันนี้ช่างเชื่อมมิกครับ ฝาท้ายบิ้วออกมาแล้วนะฮะเนี่ย เคาะรีดออกมาแล้วรอรองพื้น โป๊ะเก็บสี ปืนเปลี่ยนนะฮะ ปืนเปลี่ยนนี้ก็ตัวถังบอดี้ คัสซีนะฮะ ไล่เก็บให้หมดนะฮะสนิมไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีแน่นอนครับ จะได้รถไปใช้เหมือนกันกับ เราออกจากศูนย์เลยนะฮะ ก็ใช้กันไปยาวๆครับเหมือนป้ายแดงแหละทีนี้ คอทางเข้า สั่งมาเปลี่ยนให้ครับ ผุตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ผุแต่เปลี่ยนให้หมดครับ